สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมก็ DP Home and Condo อีกแล้วนะครับสำหรับ DP Home ของเรานะครับและฝากเช่าขายบ้านและคอนโดพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการลุมพินีมิกซ์เทพารักษ์ศรีนครินทร์นะครับ เป็นโครงการติดถนนใหญ่เลยนะครับผมเดินทางไปมาสะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ7อาคารนะครับเป็นอาคาร low rise 8ชั้นนะครับผม ด้านหน้าของโครงการนะครับจะมีเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับผม สำหรับตัวคลับเฮาส์นะครับจะอยู่ที่ตึก A3 นะครับ จะอยู่ที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับผมจะแยกสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะครับผมน่าว่ายไหมครับด้านนี้นะครับจะเป็นห้องฟิตเนสนะครับเครื่องเล่นเยอะไหมครับผมสามารถเข้าใช้ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับห้องของเราที่เราพาไปดูนะครับอยู่ที่ตึก B3 นะครับผม สีชมพูหวานแหววเลยนะครับ ด้านข้างของตึกเนี่ยจะมีเป็นฟิตเนสแยกตึกไว้ให้นะครับ เป็นส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับผมด้านหน้านะครับจะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะครับผมใครมีลูกมีหลานก็ตามสบายนะครับ ด้านล่างจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับตู้น้ำหยอดเหรียญตู้อบผ้านะครับไว้บริการนะครับผม สำหรับห้องนะครับเลขที่ห้อง 86/29 นะครับผม เป็นห้องสตูดิโอนะครับขนาด 22 ตารางเมตรนะครับมีเตียงตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่เลยนะครับน่าอยู่มากเลยนะครับ เป็นไงครับสำหรับทิศห้องอยู่ที่ตะวันออกนะครับผม มีโซฟาไว้ให้นะครับมีหมีให้ด้วยนะครับ2ตัวนะครับผมครัวนะครับจะมีเป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ไว้ให้นะครับไมโครเวฟนะครับตู้เย็นนะครับผม ห้องน้ำนะครับจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมชักโครกอ่างล้างหน้านะครับพื้นที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้นะครับผม ด้านข้างของห้องนะครับระเบียงนะครับจะติดกับสวนเลยนะครับวิวธรรมชาตินะครับเหมาะกับคนชื่นชอบธรรมชาตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเช่าห้องนะครับสามารถติดต่อมาที่ก๊อตได้เลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ